อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
พรีวิวฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะบาร์เซโลนา ผลงานยังคงดุดันอย่างต่อเนื่องสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ หลังจากไปยันเสมอ 2-2 ได้ถึงถิ่นคัมป์นูเมื่อกลางสัปดาห์ก่อน พวกเขาก็กลับมาเปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ไปแบบชิวๆ 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทำสถิติไม่แพ้ใครมาแล้ว 8 เกมหลังและเป็นการชนะไปถึง 6 นัดด้วยกันรวมทุกรายการ ฟากฝั่งบาร์เซโลนาเองก็ยังคงบินสูงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงลาลิก้าได้อย่างเหนียวแน่น ล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านอัดกาดิสไป 2-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รักษาระยะห่าง 8 คะแนนจากอันดับ 2 อย่างเรอัลมาดริดไว้ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกมดังกล่าวก็มีการสลับหมุนเวียนนักเตะอยู่บ้างเพื่อรักษาความสดในเกมต้องออกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดวันพฤหัสนี้ ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนัดที่ 2 คืนวันพฤหัสที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ณสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เวลา 3 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 1 ความพร้อมก่อนเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมของเทนฮากจะไม่มีชื่อของเดนิสฟันเดเบกและคริสเตียนอีริเซนที่ต้องพักยาวรวมถึงอองโตนี่มาซิยาวที่ยังมีอาการบาดเจ็บและไม่พร้อมลงสนามแน่นอนแล้วเช่นกัน ส่วนรายของแอนโทนีและแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงต้องรอลุ้นว่าจะกลับมาฟิตทันมีส่วนร่วมในเกมนี้หรือไม่ ส่วนทีมของชาบี้จะไม่มีชื่อของอุสมันเดเบเล่ที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อรวมไปถึง2กองกลางตัวเก่งทั้งเปดี้ที่เจ็บต้นขาจากเกมเล็กแรกรวมถึงกาบี้ที่ติดโทษแบนจากการโดนใบเหลืองครบ3ใบในนัดที่ผ่านมา เรียกได้ว่ายังคาดเดาได้ยากว่าใครจะได้ไปต่อในรายการนี้ หลังจากทั้งคู่กินกันไม่ลงมาในเลกแรกแมนยูเองก็กำลังเครื่องร้อนและดูจะมีความพร้อมในเรื่องของตัวผู้เล่นมากกว่าเล็กน้อย ขณะที่บาร์เซโลนาแม้จะขาด2กองกลางตัวเก่งทั้งเปดี้และกาบี้แต่พวกเขาก็พร้อมจะสู้ตายในการมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งนี้อย่างแน่นอน รูปเกมคาดว่ายังคงเป็นทีมเยือนที่พยายามครองเกมบุกเข้าใส่ ขณะที่เจ้าบ้านจะคอยคุมโซนในแดนกลางและหาโอกาสจากความผิดพลาดในการทำเกมโต้กลับแบบที่พวกเขาถนัด หากดูจากความพร้อมของทีมปีศาจแดงที่ได้เปรียบในเรื่องขุมกำลังแดนกลางแถมยังเล่นในบ้านที่จะได้เสียงเชียร์คอยหนุนหลังคงจะดีพอและเป็นฝ่ายเฉือนชนะในเวลาปกติได้ แต่หากเกมยืดเยื้อถึงช่วงต่อเวลาได้โดนจุดโทษแทร์สเตเกนเองก็ดูจะมีภาษีเรื่องการเซฟจุดโทษเหนือกว่า DKR พอสมควรเลยทีเดียว ผลที่คาดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะบาร์เซโลนา 1-0 มาร์ติน ดูบราฟกาพร้อมบอกความลับแมนยูช่วยนิวคาสเซิลลุ้นแชมป์ลีกครับ ผู้รักษาประตูที่แมนยูเคยยืมตัวพร้อมเป็นไส้ศึกช่วยนิวคาสเซิลลุ้นแชมป์คาราบาวครับวันอาทิตย์นี้ มาร์ติน ดูบราฟกาผู้รักษาประตูนิวคาสเซิลทีมอันดับ 5 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์กับโคนิเกิลไรท์ก่อนเกมคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศที่จะปะทะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 ร่วมลีกในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้เวลา 23:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ทางนี้ดูบราฟกาเคยถูกแมนยูยืมตัวใช้งานในครึ่งฤดูกาลแรกและได้ลงเฝ้าเสา 2 นัดในลีกคัพฤดูกาลนี้ ส่งผลให้เขาหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยนิวคาสเซิลในรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์หลังนิกโป๊ปผู้รักษาประตูมือหนึ่งติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านพ่ายกับลิเวอร์พูล0-2 ทำให้ทัพสาลิกาต้องใช้งานลอริสคาริอุสมือ 3 หรือมาร์กิเลสพีมือ 4 แทน แม้ในด่านทีมชาติสโลวาเกียจะมีโอกาสได้รับเหรียญแชมป์ลีกครับหากแมนยูเอาชนะนิวคาสเซิลคว้าแชมป์ได้สำเร็จแต่เจ้าตัวยืนยันว่าเขาพร้อมจะช่วยสาลิกาดงต้นสังกัดปัจจุบันอย่างเต็มที่เพื่อลุ้นแชมป์รายการใหญ่ครั้งแรกของสโมสรในรอบ 54 ปีนับตั้งแต่ได้แชมป์อินเตอร์ซิตี้แฟร์คัพหรือชื่อเดิมของยูโรปาลีกเมื่อปี 1969 นี่เป็นเหมือนกับบทภาพยนตร์ถือเป็นสถานการณ์ที่แปลกมากซึ่งผมไม่สามารถลงเล่นได้ด้วย เหตุผลที่ชัดเจนหลังจากนิกโป๊ปโดนใบแดงตอนนี้ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะเตรียมสภาพจิตใจของคนอื่นในทีมเพราะสิ่งที่ยากที่สุดคือการเตรียมสภาพจิตใจให้พร้อมสำหรับสิ่งนั้น มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากและไม่ง่ายเลยที่จะลงสนามพบกับหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่ผมแค่พยายามจะช่วยเหลือพวกเขาเมื่อพวกเขาต้องการผม ผมแค่ต้องมีสมาธิและทำหน้าที่ของตัวเอง